เที่ยวสนุกจัดยิ่งใหญ่สินค้าถูกใจมหรสพตระการตา ยิ่งใหญ่จัดใหญ่ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงประจำปี 2567 ณ บริเวณศาลเจ้าแม่ริมน้ำตลาดชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ 2-10 ธันวาคม 2567 พบกับคาราวานสินค้าราคาถูกจากโรงงาน สินค้าโอท็อป สินค้าพื้นเมือง สินค้าทางการเกษตร ของกินของใช้ อาหารอร่อย 4 ภาค พบกับร้านค้าดังจาก TikTok พืชพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับเฟอร์นิเจอร์สวนสนุกชุดใหญ่ วันที่ 5-10 ธันวาคม ชมงิ้วคณะดัง การแข่งขันเสปักตะกร้อ ทุกค่ำคืนพลาดไม่ได้กับคอนเสิร์ตศิลปินชั้นนำ 2 ธันวาคมประเดิมงานสุดมันกับวาไรตี้คอนเสิร์ต ET Band
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดเขาจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอดดีเจเปิดเพลงตืดตืดแต่แต่ไฟพึบพับวูบวับแวบแวบ
3 ธันวาคมชมคอนเสิร์ตศิลปินหนุ่มที่กำลังมาแรงก้องห้วยไร่
เกิดเป็นคนอีสานเลือดก็คนอีสานมีบุญมีงานก็ต้องมีหมอลำมีลาบมีก้อยมีจุซอยจำยังจนยังจำวิถีบ้านเฮา
4 ธันวาคมมหาสนุกกับคอนเสิร์ต ET Band
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดารากอซุปเปอร์โหดมาโชว์คือคักแท้นออาย
5 ธันวาคมสุดมันกับคอนเสิร์ตวงข้าวเปลือก
อยากเป็นพี่เสกโลโซ อยากเป็นนั่นแหลมมอริสัน อยากเป็นพี่ป๊อปเดอะซัน อยากเป็นนันเล็กคาราบาว
6 ธันวาคมชมคอนเสิร์ตศิลปินอินดี้จากแดนใต้วงกางเกง
จะทิ้งคนเก่าไป เขาก็แสนดีหนักหนา แต่คนใหม่นี้ก็เป็นคนที่ใจใฝ่หามานาน
7 ธันวาคมชมขบวนแห่ประเพณีและหรรษากับวงพริมซี่แบนด์
ไม่รู้มันสุขที่ยังไงมันลอยลอยไปอยู่กับเธอ
8 ธันวาคมสุดมันสะใจกับศิลปินร็อกสตาร์เมืองไทยเสกโลโซ
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น
9 ธันวาคมมาแล้วศิลปินสาวอินดี้ยืนหนึ่งลำไยไหทองคำ
ยายแหลมอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป
อายุแค่ได้ไว้จาพอดี พอทุ่มตกแต่งพวกเยื้องกาย
10 ธันวาคมปิดท้ายงานยิ่งใหญ่ที่สุดกับหมอลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นระเบียบวาทศิลป์
คำแล้วนกกาบินกลับรังพี่ยังเกี่ยวข้าวอยู่นาคนเดียวแฟนเอ้ยจากไปทิ้งข้าคนเดียวหน้าเกี่ยวก็ยังไม่มีเอวบาง
เที่ยวสนุกสินค้าดีมหรสพจัดยิ่งใหญ่พลาดไม่ได้ 2-10 ธันวาคม 67 นี้เชิญเที่ยวงานประเพณีเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงประจำปี 2567 ณ บริเวณศาลเจ้าแม่ริมน้ำตลาดชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ NS Organizer รับประกันงานนี้จัดใหญ่ไม่ควรพลาด
新年好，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 
一元复始又新年。
祝福大家万事都如愿。